แท็กซี่พาแดกวันนี้ ที่เส้นระยองฉะเชิงเทราสายสามสามหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงใต้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราผ่านมาแล้วก็เลยจอดแวะชิมนะครับ ก็โอเคนะครับ นี่นะครับ หน้าตาหน้าร้านนะครับ นี่นะครับ มีราคาบอกหมดนะครับ มีราคาบอกหมดนะครับ เส้นสามสามหนึ่งนะครับ ระยองสระแก้วฉะเชิงเทรานะครับ คือท่านที่เดินทางกลับกรุงเทพนะครับ แวะชิมได้นะครับ นี่นะครับ มีทั้งต้มเลือดหมูทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราจะพาไปดูของที่เราสั่งนะครับ นี่นะครับ ของที่เราสั่งนะครับ สี่อย่างนะครับคั่วกลิ้งก็อร่อยนะครับ แกงหน่อไม้ก็อร่อยครับพะโล้ไก่ผัดพริกก็อร่อยนะครับ มีน้ำพริกแถมนะครับ แต่ผมไม่ได้เอามานะครับ น้ำซุปก็มีนะครับ อร่อยนะครับ แท็กซี่พาแดกดูได้ทุบ ติ๊กต็อกค้นหาพิมพ์บุญเหลือโกยทอง ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่แปดแปดเก้าแปด จอดปุ๊บกินปั๊บไปปีซีซีอร่อยแท็กซี่พาแดกขอบคุณครับ